ผมกำลังดู จะดูอยู่เนี่ยว่ามันกี่ปีมาแล้วที่ผ่านมา พีทบอกว่า3 ปี
สามสามสาม
ผมหาเกมให้ผมหาเกมให้
กูกูกู
มา
มาครับผม
เดี๋ยวกูตื่นเต้นกูตื่นเต้นแต่ขายอย่างเดียวปีก่อนเราไม่มีไอ้กันไอ้ปีนี้เราไม่มีไอ้กัน
เฮ้ย loading
แต่กันเป็นคนที่แบบ
skip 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 ผมดูไอ้เหี้ย
เราไม่ค่อยได้เจอพี่ skip พี่ยัง loading อยู่เลย
กด skip แล้ว
ผมยัง loading อยู่เลย
เออยัง loading อยู่เลยพี่รีบเหรอ
เออไอพวกบ้านเน็ตดีก็อย่างเงี้ย ทำไมทำไม ทำไม
คอนโดเน็ตดีอะมีอะไรปะ
เราไม่ได้ก็ไปฟ้องแฟน
คอนโดเน็ตดีอะเอ้ยปล่อยได้อ่า
เฮ้ยนี่ไงมี skip แล้ว เราไม่ดูในเรื่องเลยเหรอ อ่ะ skip skip skip
ไปไป let's go
อ่ะ
อุ้ย ขนตูดลุกเลยเฮีย
เฮ้ย ตัวแค่นี้หันมีขนตูดแล้วเหรอ
เออ
Kittyland
ตัวเท่านี้อะไรไอ้เหี้ยเอ้ยเออแต่แม่งไม่สูงขึ้นจริง คุย เท่าเดิม
ยำส่งแล้วเท่าไหร่ยำส่งแล้วเท่าไหร่
เออของไอ้ความลับวะ
ไอโฟกัสกับเพลงอู้ This pan is so dark it must be night time. Kittyland can be far from here now.
คิตตี้
Let's find their kingdom before it's too late.
We far from here. Let's find the kingdom before it's too late. Yes.
Yes มันต้องมีการพัฒนาบ้าง
หัวหน้ากลุ่มว่ะ พี่เหมียวเอ้ยไม่ใช่ดิ
เออ เอาไอ้ทำไงอะมีเวลานับด้วย มิว
ไปแล้ว
มิว อุ้ยอุ้ย
ไปแล้วอ้า ไอ้เหี้ย
อุ้ย เหี้ยอะไรอะ
ไปไหนอะเหี้ย
ไม่รู้
เอ้ยนี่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 ไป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 
เมื่อกี้มันกระโดดใส่อะไรไม่รู้อ่ะ
อะไรอะ
กูตกใจเลย
No human อะไรคือ no human วะ Explore the area Explore the area คืออะไร ออกจากพื้นที่นี้เหรอ
ครับ เอาคนเข้า
ตามมาตามมาตามมา
ฮะ ตามอะไร
ตามมาตามมาตามพี่มา
โอเค อ๋อ อยู่นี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 ่อ๋อ
นี่
เฮ้ย นี่นี่นี่ เอา
ไหนวะ
เฮ้ย อะไรอ่ะ โอ้ hello sir อยู่อะไรวะ
อ๋อเนี่ย
ไม่รู้ ไม่รู้ไปด้วยว่ะ
You are Walking this late is dangerous. You could encounter เอ้าไอ้เหี้ยหายไปเลย It look like the part is hidden behind this box.
ไปดูที่หลังกล่องไป You know what?
You know what?
หน้ายำเลย
<laughs> You know what?
แมวเหี้ยอะไรกันวะ
Three two one.
โว้ย
เฮ้ย เดี๋ยว นี้
Hold on. I just heard something.
เฮียเฮีย
เสียงเหี้ยวะนะ
อ๋อมันหลับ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 
Oh no, gatekeeper is here. เหี้ยวะนะสัส
โคตรน่า กลัว We need to move quickly.
We need to move quickly.
Hurry. Oh no.
เฮ้ย
เฮ้ย
<laughs>
เฮ้ย เฮ้ย
What the fuck?
Hey, who are you?
Hey, who are you? I don't recognize you. Alright, I'm calling the guards right now.
No, please.
No, please.
No play
I just wanna
I just want to visit a friend.
มันส่งใครมา
เฮ้ย
เนี่ยเฮ้ยนาฬิกาเป็นเทนเปล่า
โอ้ยเค
เหี้ยเวียนโซคุกเหี้ย
กูตัวเตี้ยสุดเลยเหี้ยเป็นตัวกูเตี้ยสุดวะ
The situation is under control.
Mr.
Please don't summon the chief. He's been dangerously unstable lately. Yeah, I already did. เออ Are you serious?
Are you serious?
เตี้ย
เย็ดเค
เตี้ย
โอ้ยเหี้ยขนตูดลุก
อันนี้เกมผีปะอันนี้ผมเริ่มผมไม่รู้เลย วะ
โอโนวิลเลียม
This is coming
อุ้ย
ผีเหรอวะอันนี้คือผีเหรอวะ
เฮ้ยผีเพราะว่าพอพี่สะดุ้งมันมีฉาก jump scare ด้วยอ่ะ
โอ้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 หน้าจอหน้าจอผม
เหี้ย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 โอ้ยตาบอดไอ้
อุ้ย
เย็ดแค
สัตว์โอ้ย
่
Greetings, sir. You certainly look unusual, but it's alright. You'll be just fine soon, don't worry.
เดี๋ยวนะเสียงเพลงแล้ว
Well, that is if you can survive the giddy test. เหี้ยว่ะสัตว์
ตี
อืม
มาเหอะไอแมวหน้าหมาเจอกู
แมวหน้าหมา แมวหน้าหมาคืออะไรมึงว่าแมวหน้าหมา
จะกด enter นะ
ถ้าแมวหน้าหมานี่พี่ออยังพอเป็นให้ได้อยู่
เอ้ย
เอาวะ Welcome to my house
Welcome to my house. Ooh, it's more like a base now, but this is where I live. Anyway, feel free to explore, I guess. สัตว์เอากูมาเข้าบ้านมึงทำควยเลย I have something to do. I'll be back as soon as possible.
อ๋อมีอะไรบางอย่างมาให้เรานะ
Wait for me, okay?
Go
กูไม่รอมึงหรอกไอ้แก
ไอ้
Don't leave.
เฮ้ย
เฮ้ย
อืม
อู้
โอ้หนึ่งดิ
เหี้ย
อย่าทำหนึ่งกันดิ เดี๋ยวพี่เอาเขาแตก
เหี้ย
โอ้ โห ยิ้มมันยิ้มมันก็ปล่อย
ทำไมเถียงกันได้อ่านกันวะเหี้ย
มึงปล่อยให้มันยิ้มไม่ดีมึงต้องอู้ Let's find something to eat and to drink well อะไรวะ well he is outside
Why he is outside?
or while he is out เฮ้ยอย่าทำพี่เขินดิ โหกูเสียนาน <laughs> กูเขินเลยนะเนี่ย มิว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  อ๋อไม่ใช่ มิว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 
ไฟเปิดไฟ
เออ
Go to know
อุ๊ยอันนี้อะไรวะ
so there is a generator to the hopefully is one break later
อู้ ก็เตี้ย
ทุกคนมีการหิวกันด้วยนะหิวน้ำหิวอะไรกันด้วยเอ้ยอิงเข้ามาทำไมอ่ะอิงไม่ทำอะไรอ่ะ
ผมเอาอาหารไปเทเว้ย
แล้วถ้าหิวตีนทำไงพี่
อ้าวก็มาดิ ก็มาดิเดี๋ยว
<laughs>
มันแดงหมด
จัดให้เลยอ่ะ
อุ้ยเหี้ย
แล้วไอ้เหี้ยมันแดงหมดแล้วอ่ะ
<laughs>
เดี๋ยวพี่ถ้าให้หิวมากเดี๋ยวพี่เอารูปให้อ่ะบุ้ยพีทโอ้นะรูปเลย
เฮ้ย
เฮ้ยอย่างน้อยเราก็เป็นแมวชนชั้นสูงว่ะคือ เอ้า
เหี้ยวะนะอุ้ย
ผมเร็วไปปะวะ เราไม่กินน้ำจากโถส้วมอะ แค่นั้นเลย อืม มีแกมเบ้
ฉันเองฉันกลับมาแล้ว Alright, the moment has come. We are ready. Allow me to introduce you to the kitty test. Kitty test is simple. It's the ultimate way to determine if you are a certified cat.
Yes chef.
Do you see the bedroom upstairs?
Yes chef.
All you have to do is sleep there for 2 consecutive days.
Okay chef.
Only true cats can endure such a long, lengthy slumber. It's that simple. เอ้า มึงให้กูนอนแค่นี้เหรอกระจอกว่ะไอ้เหี้ย
Okay chef.
However, if I catch you anywhere and you are not sleeping, <sighs> I won't hesitate to kill you in the moment. More don't way immortal. โอ้ยเหี้ยกูอ่านไม่รู้เรื่องสัตว์ช่างแม่ง
พี่ยำอังกฤษดีอ่ะชอบ
เออ
That's all you know everything.
ยังไม่ขอสำเนียงนี่ไม่ขอสำเนียงละ
แหม
เออ
ช่วงนี้
That's all you know everything.
พี่
Let's do this.
Let's begin.
สำเนียงอินเดีย
ช่วงนี้พี่ชอบไปคุยคนอังกฤษไง
นะ Let the test begin. Let the test begin.
แบบคนไทยที่ไปอยู่อังกฤษอะไปอยู่นางไปอยู่เมืองเชสเตอร์อะนางพูดอังกฤษแบบโคตรเอาอะฝรั่ง
โคตรเอาเลยเหรอ
โอ้พูดแบบเหี้ยสำเนียงแบบฟังไม่ออกเลยอะ
เฮ้ย
โคตรเอาเลยอ่ะ
โวโววะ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  ไอสัตว์
<laughs> ไอพีทนอนพื้นว่ะ ลูกเมียน้อยอย่างเงี้ย
ห่วยเอ้ย
เอ้ยเอ้ยแต่ให้ย้อนกลับไป
กูตื่น
ไม่หรอก
ดู3 ปีที่แล้วอะพีทกับตอนเนี้ยแปลแตกต่างมากเลยนะเพราะพี่ย้อนกลับไปดูอะอ๋อ
มันสนุกมาก ที่มีความลับใหญ่
เมื่อก่อนพี่จะค่อยๆอ่าน
เฮ้ยรอบนี้ผมเข้าใจ
เพื่อนใหม่
พี่รอบตื่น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  ตื่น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 
เออ เอ้ยเป็นเหมือนผมเลยผมก็กดคีย์บอร์ดรัวๆเหมือนกัน <laughs> ผมนึกว่าให้เราตื่น
เอาไอ้เหี้ยตื่น move forward to
Move forward
ตื่นแล้ว
stand up
อ่ะ forward นะ
อุ้ย
กดแรกกดแรกกด skip เอาแล้วกด
อุ้ย
next
มัน อ๋ออันนี้มันมีวิธีบอก
เอ่อ
Find cat food
อ๋อวิธีเอาชีวิตรอดเหรออ๋อกินน้ำจากนี้กินข้าวจากตรงนี้แล้วก็อย่าเจอมัน
in the room food
ในที่นี่แล้วก็อ๋อโอเคโอเค
food and eat from the bowl
คลิปออเลย ไป let's go
อ๋อ
อะไรอ่ะ Beware the warning symbol อะไรอ่ะ It mean the cat is about to come here คืออะไรอ่ะ
นอนต่อละสวัสดี
Asking เอ้า
หยอกไป
อ๋ออ้าวนอน
เว้นดอดิกดอีดิไป
อ๋อคือถ้ามันเจอเราให้เรารีบไปนอนเหรอ
อุ้ย
โอเคโอเค
ปิดประตูได้ปิดประตูได้ปิดประตูได้
ไม่เอาดิพี่ปิดประตูเดี๋ยวเข้ายังไงอะไอ้เหี้ยเดินชนเนี่ยแค่เดินชนกันอ่ะปุ่มตัว
ไปละ
E ก็หายไปแล้วเด้อ ไปกินบ้างดิกินบ้าง อืม
อิ่มไป
อืม เฮ้ย
นี่ก่อนนี่คืออะไร
อะไร
อาบน้ำก่อนอ๋อนี่ที่แอบมีที่แอบ
เหี้ย
อุ้ยใครมา
เฮ้ย ไอ้วิลเลียมเปล่า เฮ้ยเดี๋ยวผม
ใช่
อุ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวผมเติมอาหารให้ผมเติมอาหารให้ อ้าว
อะไรเนี่ย
กินคนเดียวก็ใกล้จะหมด อ๋อเฮ้ยผมต้องลงไปห้องล่างว่ะ
ฮัลโหลมารับที่ห้องน้ำหน่อยมารับที่ห้องน้ำหน่อย
อุ้ยไฟแดงน่ากลัว
ไม่ได้ไม่ได้พี่ไม่ได้ไม่ได้ผม
ด้านบนอยู่ด้านบน
อุ้ยมันมาไอ้เหี้ย
ผมลงแล้วผมไม่ขึ้นผมลงแล้วผมไม่ขึ้นเฮ้ยเฮีย
มันมา What the fuck
ใช่เหรอ
แม่เย็ด สัตว์ตกใจอยู่กู
หนีแล้วพี่อยู่ห้องน้ำ
เยี่ยมันมาดิว่ะไอสัตว์เข้าห้องละกูเข้าห้องละลาก่อนทุกคน
พี่อยู่ห้องน้ำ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 
อยู่แต่
พี่อยู่ห้องน้ำ พี่แอบอยู่ห้องน้ำแค่นั้นแหละ
มีใครตายหรือเปล่า
กูตาย
อิงตายยัง
ไอ้
โอ้โหสภาพไอ้เหี้ยเลยแต่ <laughs> ตัวขาดขาขาด
อะไรอ่ะ กดเกิดไม่ได้ด้วย
เดี๋ยวพี่แอบอยู่ห้องน้ำแล้ว
จบแล้วพี่
เกิดไม่ได้ด้วย ต้องตายกันหมดปะถึงเกิดไหม
ใช่
ใช่
หรือมันจะย้ายเรากลับไปล็อบบี้เลย
น่าจะต้องตายกันหมด
ไม่รู้ว่ะ
เฮีย ไม่เคยคิดเลยว่าชีวิตนี้กูต้องมาตกใจเพราะแมว
อุ้ยพี่อยู่ห้องน้ำ เฮ้ยมาเข้าห้องน้ำมา
มาอาหาร เอา
ไหน
ยัง
อาหาร
พี่ไม่มีผมดูข้างนอกให้ไม่มี ออกมาเลย เออ
อุ้ยเชี่ยพี่แม่งน่ากลัวกว่าแมวอีก
เฮ้ยพี่ข้างหน้าพี่อะ
มีเฮียเลย
โอเค
มันไม่มีตั้งแต่
ลาก่อนพี่กูใส่พี่ละ
<laughs> มันไม่มีแต่มึงเดินไปหามันน่ะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกูจะ ไอ้เหี้ย
พี่ พีทหน้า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 
ไอ้
ซ้ายมีขวาโล่ง
พี่ตายอ่ะไปยังอ่ะ
ตายหมดแล้ว
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
เอาเหี้ยผมเก่งเกินไง
เหลือคนเดียว
เอาเหี้ยเราวางข้าวไหนวะ
มันต้องไปวางถ้วยข้างล่างเห็นไอ้ป้ายเตือนไหมน่ะ
ช่างแม่ง เอา
ข้างล่างอ่ะ
เหี้ยหิวน้ำแล้วนึงหิวน้ำ
กินดิเทียนหอมข้างๆอ่ะ
เออ
อร่อยเลย เหลือพี่คนเดียว
วางด้านหน้าเหรอ
เออด้านล่าง
ไหนอะ
ไอ้เหี้ย
ด้านล่างด้านล่างตรง
กูสะดุ้งโหยงเลยสัส
ด้านล่างไม่ใช่ด้านหน้ากู ด้านล่างไม่ใช่ด้านหน้าไอ้เหี้ย
อ๋อนี่เห็นละเห็นละ ตอกแตกตอกแตก
ยังไม่ทันแก่มันก็โอ้โหหัวไปหมดแล้ว
เนี่ย อุ้ย
เฮ้ยหลัง
โอ้ยเหี้ย
What the fuck
ดูมันขำเลยดูมันฟัง
เออมันกลัวผีจริงเหรอมันเข่าอ้า มันกลัวจริงเหรอวะไอ้สัส
เราต้อง return วะ
ของแม่งจี้เหี้ยไม่งตรงแล้วตอน
ไอ return
retry
สแกนสัตว์
มันบอกว่าอะไรอ่ะ
retry มา retry retry
กด retry กดแล้วมันกดแล้วไม่ได้อ่ะ
retry ได้ปะ What you want team to die any skill
เอ้าทำไมกด retry ไม่ได้วะ อ้าวกด revive ได้เหรอ
you can revive anymore
อ๋อโอเคกด retry แล้ว
อ๋อ
แล้วกดแล้ว
B เออ
เตือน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 
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวช็อตนี้ตัดออก
คิวออกูรู้หมดแล้ว เอสต้องตามพี่นะเพราะพี่มีไฟ
ตายหากันหมดดีตามที
อ๋อเวลามีสัญลักษณ์แสดงว่าแมวกำลังจะมา
ไม่
อืม
สัญลักษณ์อะไร
ต้องลงไปนอนก่อนแล้วขึ้นมาขึ้นมาแล้วขึ้นมา
สัญลักษณ์อะไร
ไปได้ละ
สัญลักษณ์ตกใจอะสัญลักษณ์ตกใจตรงกุญแจเอ้ยไม่ใช่กุญแจไอ้เหี้ยตรงโทรศัพท์ไอ้สัตว์มึนเหี้ยวนะ
ได้
แต่พี่ไม่เห็นมีอะไรขึ้นพี่ก็
โอเคนอนต่อ
เฮ้ย
แล้วมันวิ่งเร็วด้วยนะ
ผมนอนแล้วนะ นอนดีกว่าปล่อยพวกพี่ออกไป
เออ มันเข้าบ้านมันเข้าห้องเราได้รู้ปะ
ปิดประตูดิ อุ้ยใครนอนอยู่ ระวังระวังไว้นะพี่
ผมว่าผมตายแน่เลยผมลงมาห้องชั้นตายดิ้นคนเดียวเลย
จำ
ใช่พี่ ผมกับพี่ไอซ์หลับสบาย
ใช่
เอ้า
โอเค
<laughs>
มันอยู่ด้านบนว่ะ
ใช่อยู่ด้านบน
ไม่เห็น
เอ้า
เนี่ยอยู่ด้านบน
โอเคโอเค
อยู่ด้านบนอิงปลอดภัยอยู่ด้านบน
เอ้าเหรอ อุ่นใจขึ้นเยอะเลย
ใช่
เอ้าเราต้องทำไงอ่ะ
มันแค่หมายความ
โอ้ยเฮียบอลดูเฮียอะไร
ไม่ได้
มิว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 
อิงเข้าประตูเข้าห้องมา
ก็เฮียแล้วพี่ อุ้ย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 
ยำ
โอ้ยซ่อน
หืม
ทัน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 
ไปช่วยไหมไปช่วยไหมไปช่วยไหม
ทัน เออช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ผมเชื่อมั่นในตัวพี่ว่ะ
เออช่วยผมหน่อยช่วยผมหน่อย
โอ้ยเฮียตัว
เฮ้ยเฮีย
อุ้ย
เฮียอะไรอ๋อพี่
กูเข้าแล้วกูร้องอิงอิงอยู่กับพี่ไอ้เหี้ยกูอยู่กับอิงด้วยไอ้เหี้ย
กูไม่รู้กูไม่รู้
อิงอะอิงหันหน้ามองพี่ดิอิง
ไหนคนไม่ได้คนไม่ได้ เอาเยอะอยู่
ไอ้ยำเข้ามาด้วย
อุ้ยอุ้ยมันวิ่งมันวิ่ง
ลืมปิดประตูอ่ะไอ้เหี้ยลืมปิดประตูอ่ะ
ไม่เป็นไร
ใครออกก่อน
เออ
เฮ้ยเฮียตัวเฮียอะไรอ๋อพี่อิง
ไม่ใช่จอ
เฮ้ยกูไปแล้วแอบละ
กูรอดูอยู่ข้างนอกก่อน เราต้องไปรับโทรศัพท์อะ เฮ้ยเหมือนมันไปแล้วอะ
ไม่ถ้าโทรศัพท์มาแสดงว่ามันกำลังจะกลับบ้าน
เออ ไม่มันก็เดินอยู่ข้างนอกเนี่ย
งั้นก็ปล่อยแม่งไป
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
โอเค
ช่วยด้วย
เฮ้ย
กูอยู่เนี่ย ไอ้เหี้ย
เนี่ยสัญลักษณ์อย่างเงี้ยแหละมันมาแล้วเนี่ย
อิงแข็งใจไว้น้อง
กูอยู่นี่กับพี่นี่แหละ
กูตายเลย
พี่ตายเหรอ
เออ
เอาแปลว่า
อ้าวเฮีย
มันเจอผมแต่มันเปิดมาเจอพี่อะดิ
ใช่
เอ้า เอ้า
เอาพี่ไหนบอกจะตั้งแต่บอกรอบนี้เอาจริงละ
ไอออกเกมละเจอการที่เกมยากเกินคุยเหี้ย
เดี๋ยวอ่านไว้เป็นไฮไลท์อ่านไว้เป็นไฮไลท์อะไรอ่ะ
เออ
นับเวลามาเลย
เออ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 
อะไรพีท
25% โอเค โอเคกูวิ่งไม่ได้ลาก่อนโอเคไอสัตว์แมวส้นตีนไอ้เหี้ย
เหี้ยเกมกลับมาแล้ว
เอา
เอ้า
เอาอะไรอะ เอาอะไรไม่เหลือเราสองคนนะ
บิดเฉย บิดเฉย
เอา
อันนี้เรียกนักบิด
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้พูดว่าอะไรวะ หาแฟน
เอออย่าบิด โดนบิดแล้วพี่ เออ
พี่โดนบิดเหรอ
ไม่พี่โดนบิดโดนพี่ไอ้บิด
เออพี่โดนบิดไว้พี่แต่พี่ก็บิดพี่ได้เหมือนกัน เจอกันพีท
จะไว้